จากตอนที่แล้วที่เราพาทุกคนไปบุกโรงงานผลิต ก็พบว่ายาสตรีของเล่งคุณนั้นไม่ได้มีแค่สูตรเดียว งั้นที่จริงแล้ว ยาสตรีของเล่งคุณมีกี่สูตรกันแน่
ก็มีตั้งแต่ ช่วงวัยรุ่นนะครับที่เป็นฮอร์โมนแบบหนึ่งกับช่วงหลังหมดประจำเดือนก็จะเป็นฮอร์โมนอีกแบบหนึ่งนะฮะและรวมทั้งช่วงที่ระหว่างคลอดก็ยังมียาสตรีเล่งคุณสำหรับหลังคลอดบุตรไว้ด้วยนะฮะในหลังคลอดบุตรเนี่ยเราก็มี2ชนิดนะฮะก็จะมีแบบมีแอลกอฮอล์ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ระยะหลังเนี่ย ก็จะมีกระแสการทานแอลกอฮอล์แล้วเกรงว่าจะมีผลต่อ การให้นมบุตรนะฮะเราก็เลยออกสู่ชนิดไม่มีแอลกอฮอล์มาด้วยน่าจะเป็นตัวแรกๆของตลาดเลย
แล้วแต่ละสูตรมีจุดเด่นแตกต่างกันยังไง สูตรไหนเหมาะกับใครบ้างคะ
สำหรับยาสตรีเล่งคุณมีทั้งหมด 3 สูตรด้วยกัน เราพัฒนาตำรับยาสตรีเพื่อให้เหมาะสมกับวัยของสตรีที่จะรับประทานในแต่ละสูตรนะคะ สูตรแรกเลยเนี่ยเราเรียกว่าเป็นสูตรวัยสาว จะมีสีชมพู ฉลากสีชมพู สูตรนี้เนี่ยจะมีส่วนประกอบของยาสตรีพื้นฐานที่มีทั้ง 3 กลุ่มด้วยกันก็คือเป็นทั้งช่วยบำรุงเลือด ทั้งเป็นไฟโตเอสโตรเจน แล้วก็ช่วยกระชับมดลูกในการช่วยขับประจำเดือน สูตรนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อายุยังไม่ถึง 35 ส่วนสูตรที่ 2 ค่ะ จะเป็นสูตรวัยทอง ฉลากจะเป็นสีทอง สูตรนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้หญิงอายุ 35 ปีขึ้นไป โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เริ่มจะหมดประจำเดือน หรือคนที่หมดประจำเดือนแล้วก็สามารถทานสูตรนี้ได้อย่างดี ส่วนสูตรสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสูตรยาสตรีเร่งคุณหลังคลอด ซึ่งตอนนี้เนี่ยมี สูตรที่ไม่มีแอลกอฮอล์ซึ่งจะปลอดภัยต่อการให้นมบุตรด้วย สูตรนี้เนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่เราจะเน้นเรื่องการกระชับมดลูกการขับน้ำคาวปลาด้วยกัญชาเทศ รวมไปถึงเรามี รากต้นของนมวัว ซึ่งสมุนไพรตัวนี้จะเป็นตัวช่วยขับน้ำนม หรือผลิตน้ำนมให้แก่คุณแม่หลังคลอดทำให้มีน้ำนมเพียงพอที่จะให้ลูกได้ สูตรนี้ก็จะเหมาะสำหรับคุณแม่หลังคลอด
สรุปแล้วมิสเล่งคุณไม่ได้มีแค่สูตรหลังข้อสีฟ้าเพียงอย่างเดียว แต่ยังมียาสตรีสูตรอื่นๆสำหรับผู้ใช้อีกหลากหลาย ฟังแล้วใครเหมาะกับสูตรอะไร ก็ไปซื้อใช้กันให้ถูกต้องนะคะ คลอดข่าวโดยมิสเล่งคุณ เหยี่ยวข่าวชาวห้องคลอด